ทุกคนเรากำลังนั่งรถไปสนามบินแล้วนะ จากบ้านเราที่อยู่ไปไม่ไกลประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง มิกกี้ก็เลยจะพาเราไปส่งนะ แล้วก็นางก็เศร้ามากเลยทำหน้าอย่างเงี้ยทั้งวันทำหน้ามุ่ยทั้งวันเลย คือซื้อตั๋วก็ซื้อด้วยกันเนอะออกปะแต่ทำไมนี่ได้บินคนเดียวอะไรเงี้ยเข้าใจนางแหละนางก็แบบไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออตั๋วมันซื้อมาแล้วเนาะเสียดายแบบ จะทิ้งไปเฉยๆทิ้งตั๋วใบหนึ่งของมิกกี้ก็เสียดายพออยู่แล้วถ้าต้องทิ้งสองใบเท่ากับสองเท่าอะเงินที่ต้องเสียก็เลยกลับดีกว่า เราก็อยากกลับไปหาอะไรกินอร่อยๆที่เมืองไทยด้วยแล้วเราก็มีเวลาด้วยไง ก็เลยเออจะไปนะ ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งรถไปสนามบินแล้วตื่นเต้นมาก เพราะว่าบินกับ Air China ซึ่งไม่เคยบินมาก่อนเลย แล้วก็ต้องไปต่อเครื่องที่ปักกิ่งด้วย ก็ไม่เคยต่อมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงด้วย แล้วก็ได้รับรีวิวจากเพื่อนมาว่าวิ่งหน้าตั้งจนอีหมอนรองคอหายอ่ะก็เลยค่อนข้างกังวลนิดนึง แล้วตอนแรกอะจองบินสองคนก็คิดว่าเออมิกกี้จะได้ช่วยเราดูทงดูทางนะว่าต้องไปต่อเครื่องอะไรยังไงสรุปได้บินคนเดียวจ้า ถ้ารู้ว่าต้องบินคนเดียวน่าจะจองการบินไทยง่ายๆเนาะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะ
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนมาถึงสนามบินนะคะ คนเยอะมากที่ต่อคิวเช็คอินของ Air China เพราะว่าเราคิดว่ามันเช็คอินออนไลน์ไม่สำเร็จนะ เพราะว่าเราพยายามทำแล้วแต่ว่าระบบมันเด้งออกตลอดนะ แต่ก็รอนานพอสมควรนะ ก็สุดท้ายก็ได้มาขึ้นเครื่องแล้วนะคะ